สวัสดีมิตรรักแฟนบอลทุกท่านนะครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับในช่วงเช้าของทุกวันกับช่องจั๊วจบสกอร์ครับวันนี้ครับวันจันทร์ที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผมคัดสรร แปด คู่เน้นๆนะครับมาฝากกันที่หน้าช่องอีกแล้วครับโดยทั้ง แปด คู่นี้ครับจะอยู่ในรายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษลาลีกาสเปนซีรีอาอิตาลีโรมาเนียซุปเปอร์ลีกซุปเปอร์ลีกเดนมาร์กซุปเปอร์ลีกตุรกีและก็ปาลิสตาลีกบราซิลครับและผมก็ยังมีกิจกรรมทายผลเพื่อลุ้นรับเสื้อฟุตบอลเกรดพรีเมียมมาฝากกันอีกเช่นเคยครับส่วนคู่ที่ผมจะหยิบยกมาให้กับพี่ๆนะครับทายผลกันจะเป็นคู่ไหนและกฎกติกาจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันในคลิปเลยครับก่อนที่จะไปรับชมการวิเคราะห์บอลกันในวันนี้นะครับผมรบกวนเวลาพี่ๆสักครู่เดียวครับฝากพี่ๆกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องจั๊วจบสกอร์ไว้ด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดกิจกรรมดีๆและการวิเคราะห์บอลไปด้วยกันแบบนี้ในทุกๆวันครับและพี่ๆท่านใดครับที่อยากเข้ามาร่วมทางด้วยกันไปกับจั๊วจบสกอร์ทางเข้ากลุ่มผมปักหมุดไว้ให้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้แล้วนะครับเอาละครับคุณผู้ชมครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มวิเคราะห์กันที่คู่แรกกันเลยดีกว่าครับคู่แรกครับเรามาอยู่ในรายการซุปเปอร์ลีกตุรกีนะครับเป็นการพบกันระหว่างเบซิกตัสครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนกาเซียนแทบ Head to Head คู่นี้ครับพบกันมาทั้งหมด สิบห้า ครั้งนะครับเบซิกตัสชนะไป แปด ครั้งกาเซียนแทบชนะ สี่ ครั้งเสมอกันไป สาม ครั้งครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มล่าสุดของเจ้าบ้านเบซิกตัสกันหน่อยนะครับว่าช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างครับฟอร์ม ห้า นัดล่าสุดนะครับของเจ้าบ้านเบซิกตัสครับเรียกได้เลยนะครับว่าแพ้มาน้อยมากครับคุณผู้ชมครับนัดแรกครับเบซิกตัสครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนไกเซนสปอร์และสามารถเอาชนะไคเซนสปอร์ไปได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์ครับนัดที่สองครับเบซิกตัสครับบุกไปเอาชนะแอนเทยาสปอร์ถึงในบ้านครับด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อสองครับนัดที่สามครับเบซิกตัสครับบุกไปเอาชนะอียัฟสปอร์นะครับถึงในบ้านนะครับด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งครับและในนัดที่สี่ครับเบซิกตัสครับเปิดบ้านเอาชนะแทบซอนสปอร์ไปด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งครับนัดที่ห้าเบซิกตัสครับบุกไปเอาชนะซีวัตสปอร์นะครับถึงในบ้านด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อสองครับดูจากฟอร์มการเล่นล่าสุดนะครับห้านัดของเบชิกตัสแล้วเนี่ยบอกได้คำเดียวเลยนะครับว่าโคตรเก่งครับคุณผู้ชมครับไม่ว่าจะเป็นเกมในบ้านหรือเกมเยือนเบชิกตัสเก็บมาหมดจริงๆครับเดี๋ยวต้องมารอดูกันนะครับว่าโจทย์จะเปิดมาเป็นยังไงครับสำหรับคู่นี้และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มห้านัดล่าสุดของทางกาเซียนแท็บกันบ้างดีกว่าครับนัดแรกครับกาเซียนแท็บครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนเอยุฟสปอร์นะครับนัดนี้ครับกาเซียนแท็บครับสามารถเอาชนะเอยุฟสปอร์ไปได้ที่สกอร์สามประตูต่อหนึ่งครับนัดที่สองกาเซียนแท็บเปิดบ้านพ่ายแพ้ให้กับทางฟาเนบาเช่ที่หนึ่งประตูต่อสี่ครับนัดที่สามครับกาเซียนแท็บครับบุกไปเยือนแท็บซอนสปอร์ครับนัดนี้ครับก็แพ้ให้กับทางแท็บซอนสปอร์นะครับไปที่สามประตูต่อสองครับนัดที่สี่ครับกาเซียนแท็บครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนไซวัสปอร์นัดนี้กาเซียนแท็บเอาชนะไปได้ที่สองประตูต่อหนึ่งครับนัดที่ห้ากาเซียนแท็บบุกไปพ่ายแพ้ให้กับทางโกเตเปที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ สรุปผล ห้า นัดล่าสุดที่ผ่านมาของกาเซียนแทบในช่วงนี้นะครับชนะไป สอง ครั้งและแพ้ไปถึง สาม ครั้งครับบอกได้คำเดียวเลยนะครับว่าฟอร์มช่วงนี้ของกาเซียนแทบนะครับดูห่วยมากๆเลยครับคุณผู้ชมครับเอาเลยครับเดี๋ยวเรามาดูสถิตินะครับเกมในบ้านนะครับของทางเบชิกตัสกันหน่อยดีกว่าครับเกมในบ้าน ห้า นัดล่าสุดของทางเบชิกตัสนะครับชนะไป สี่ ครั้งครับเสมอ หนึ่ง ครั้งครับเดี๋ยวไปดูฝั่งทีมเยือนนะครับว่าเกมเยือน ห้า นัดล่าสุดของกาเซียนแทบเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างครับห้านัดล่าสุดของกาเซียนแทบครับเสมอไป หนึ่ง ครั้งแพ้ไปถึง สี่ ครั้งครับบอกได้เลยว่าไม่ว่าจะเป็นเกมเยือนนะครับหรือว่าเกมในบ้านนะครับกาเซียนแทบในช่วงนี้นะครับดูน่าเป็นห่วงครับโจทย์ในคู่นี้ครับเปิดให้เจ้าบ้านอย่างเบชิกตัสครับเป็นต่อถึงหนึ่งลูกครับคุณผู้ชมครับอย่างน้อยเนี่ยเบชิกตัสนะครับต้องชนะสองลูกครับและผมคาดว่าตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเกมในบ้านหรือเกมเยือนของเบชิกตัสนะครับอย่างน้อยเนี่ยสกอร์ต้องมีสองประตูต่อศูนย์ขึ้นไปครับคู่นี้ผมเลยเลือกขอจบสกอร์ไปทางเจ้าบ้านอย่างเบชิกตัสลูกเดียวไม่เสียวเท่าไหร่ครับมาถึงคู่ที่สองครับคู่นี้ครับเป็นการพบกันระหว่างมาโมครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนเอลฟ์บอก Head to Head คู่นี้ครับพบกันมาทั้งหมด สิบห้า ครั้งครับมาโมชนะไป แปด ครั้งเอลฟ์บอกชนะไป ห้า ครั้งเสมอกันไป สอง ครั้งซึ่งฟอร์มการเล่นล่าสุดนะครับของทางมาโมนะครับถือว่าดูดีครับชนะไปทั้งหมด สาม ครั้งครับเสมอ หนึ่ง ครั้งแพ้ไปเพียง หนึ่ง ครั้งครับและฝั่งทีมเยือนอย่างเอลฟ์บอกนะครับก็ดูดีไม่ต่างกันครับชนะมา สาม ครั้งเสมอไป หนึ่ง ครั้งแพ้ไป หนึ่ง ครั้งเช่นกันครับ เดี๋ยวเราไปดูสถิตินะครับการเล่นในบ้านของทางเมาโมกันบ้างดีกว่านะครับสถิติที่ผ่านมานะครับห้านัดของเมาโมนะครับชนะไป สาม ครั้งแพ้ไป สอง ครั้งครับก็ถือว่ายังดูไม่ค่อยแย่มากนะครับสำหรับเกมในบ้านของเมาโมส่วนเกมเยือนของทางฝั่งเอลฟ์บอกนะครับชนะไป สอง ครั้งเสมอไป หนึ่ง ครั้งแพ้ไป สอง ครั้งครับแหมต้องบอกเลยว่าเกมเยือน ห้า นัดล่าสุดที่ผ่านมาของทางเอลฟ์บอกนะครับก็ถือว่ายังไม่ค่อยดูแย่นะเพราะว่าในเกมนี้เนี่ยเป็นการแข่งขันนะครับในรอบ แปด ทีมสุดท้ายครับกับทางเมาโมและผมมองว่านะครับการแข่งขันในนัดนี้นะครับไม่มีใครยอมใครแน่นอนครับเพราะว่าในนัดนี้นะครับถ้าใครแพ้เนี่ยตกรอบอย่างเดียวครับโจทย์ในคู่นี้นะครับเปิดมาให้เจ้าบ้านอย่างเมาโม่นะครับเป็นต่อถึงลูกควบลูกครึ่งครับถึงแม้ว่าฟอร์มล่าสุดที่ผ่านมาของเมาโม่นะครับจะดูดีก็ตามครับแต่ว่าเกมนี้นะครับเป็นการแข่งขันรอบแปดทีมสุดท้ายครับซึ่งใครแพ้เนี่ยต้องตกรอบอย่างเดียวเลยครับผมเลยมองว่าทั้งสองทีมนะครับต้องมาในแผนที่รัดกุมมากๆครับและที่น่าเป็นห่วงนะครับฝั่งเมาโม่นะครับผู้เล่นหลักๆเจ็บไม่ได้ลงกันเยอะเลยครับคู่นี้ครับผมเลยมองว่าเมาโม่เนี่ยโจทย์เปิดมาสูงไปครับผมเลยขอจบสกอร์นะครับไปให้ฝั่งทีมเยือนอย่างเอลฟ์บอกนะครับหลอกยิงได้แน่นอนครับมาถึงคู่ที่สามครับเราอยู่ในรายการโรมาเนียซูเปอร์ลีกครับคู่นี้ครับเป็นการพบกันระหว่าง ยู ที เอ อาราดครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนดินาโมบูคาเรสต์ส่วน Head to Head คู่นี้ครับเคยพบกันมาทั้งหมด สิบเอ็ด ครั้งฝั่ง ยู ที เอ อาราดครับชนะไป สาม ครั้งดินาโมบูคาเรสต์ครับชนะ ห้า ครั้งเสมอกันไป สาม ครั้ง มาดูฟอร์มการเล่นล่าสุดนะครับทางฝั่ง ยู ที เอ อาร์ลาดกันบ้างดีกว่านะครับว่า ห้า นัดล่าสุดเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างครับ ห้า นัดล่าสุดของ ยู ที เอ อาร์ลาดนะครับชนะไป สอง ครั้งเสมอ หนึ่ง ครั้งแพ้ไปถึง สอง ครั้งครับดูจากฟอร์มการเล่นล่าสุดนะครับที่ผ่านมาทั้งหมดของทาง ยู ที เอ อาร์ลาดเนี่ยถือว่าฟอร์มช่วงนี้นะครับดูแย่ครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มการเล่นล่าสุดนะครับของทางดินาโมบูคาเรสต์กันบ้างดีกว่าครับฟอร์มการเล่น ห้า นัดล่าสุดนะครับของดินาโมบูคาเรสต์เอาชนะไปทั้งหมด สอง ครั้งครับเสมอ หนึ่ง ครั้งแพ้ไป สอง ครั้งครับแต่ดูฟอร์มโดยรวมทั้งหมดนะครับที่เล่นมาของทางดินาโมบูคาเรสต์เนี่ยผมมองว่ายังไม่ค่อยแย่มากครับถือว่ายังมีชนะกับเสมอมากกว่าแพ้ครับเดี๋ยวเราไปดูเกมการเล่นในบ้านนะครับของทางเจ้าบ้านอย่าง ยู ที เอ อาร์ลาดกันหน่อยดีกว่านะครับการเล่นในบ้านของ ยู ที เอ อาร์ลาด ห้า นัดล่าสุดที่ผ่านมานะครับชนะไป หนึ่ง ครั้งแพ้ไปถึง สี่ ครั้งครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้นะครับต้องบอกเลยว่าฟอร์มการเล่นของทาง ยู ที เอ อาร์ลาดช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นนอกบ้านนะครับหรือว่าในบ้านเนี่ยก็น่าเป็นห่วงครับคุณผู้ชมส่วนทางเกมเยือนของทางดินาโมบูคาเรสต์จะเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับมาดูที่เกมเยือนของทางดินาโมบูคาเรสต์กันหน่อยดีกว่านะครับห้านัดล่าสุดเป็นอย่างไรบ้างห้านัดล่าสุดของดินาโมบูคาเรสต์นะครับเอาชนะไปสองครั้งเสมอสองครั้งแพ้เพียงหนึ่งครั้งครับก็ยังถือว่าดูดีนะครับกว่าทางฝั่งเจ้าบ้านอย่าง ยู ที เอ อาร์ลาดครับคู่นี้ครับโจทย์เปิดมานะครับให้ทางทีมเยือนอย่างดินาโมบูคาเรสต์นะครับเป็นต่ออยู่ที่ปอปาครับและผมมองว่าในช่วงนี้นะครับทางเจ้าบ้านอย่าง ยู ที เอ อาร์ลาดนะครับเล่นแบบเตะทิ้งเขี่ยทิ้งครับและโจทย์เปิดมานะครับให้ทางทีมเยือนอย่างดินาโมบูคาเรสต์เนี่ยไม่สูงมากผมเลยมองว่าวันนี้นะครับอันดับห้าของตารางดินาโมบูคาเรสต์จบสกอร์เจ้าบ้านอย่าง ยู ที เอ อาร์ลาดได้อยู่หมัดแน่นอนครับคู่นี้ครับผมเลยขอจบสกอร์นะครับไปทางทีมเยือนอย่างดินาโมบูคาเรสต์ครับกินเต็มแน่นอนครับมาถึงคู่ที่สี่ครับเรากลับมาในศึกซุปเปอร์ลีแกนเดนมาร์กครับคู่นี้ครับเป็นการพบกันระหว่างเรนเดอร์ครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนบอนบี้ head to head คู่นี้ครับพบกันมาทั้งหมดสิบห้าครั้งครับเรนเดอร์ชนะไปสี่ครั้งบอนบี้ชนะหกครั้งเสมอกันไปห้าครั้งมาดูฟอร์มล่าสุดนะครับของทางเจ้าบ้านเรนเดอร์กันหน่อยดีกว่าครับคุณผู้ชมครับล่าสุดครับเรนเดอร์ครับชนะมาสองครั้งครับเสมอไปสองครั้งแพ้ไปหนึ่งครั้งครับซึ่งดูจากฟอร์มล่าสุดที่ผ่านมาทั้งหมดนะครับของเจ้าบ้านเรนเดอร์เนี่ยดูเหมือนว่าอยู่ในช่วงขาลงครับเพราะในเกมห้านัดที่ผ่านมาล่าสุดนะครับหลังจากที่เรนเดอร์บุกไปชนะโอริโบในบ้านหนึ่งประตูต่อสี่และบุกไปชนะเคริบัสในบ้านถึงหนึ่งประตูต่อห้าและฟอร์มการเล่นเกมที่สามที่ผ่านมานะครับในลีกซุปเปอร์ลีแกนครับเรนเดอร์เปิดบ้านแพ้ให้กับโคเปนเฮเกนครับที่หนึ่งประตูต่อสองหลังจากนั้นครับไม่ว่าจะเกมเยือนหรือว่าเกมในบ้านนะครับก็ได้แค่เสมอครับแต่ดูจากรูปเกมโดยรวมนะครับถือว่ายังพอไปได้ครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มล่าสุดนะครับทีมเยือนอย่างบอนบี้กันบ้างดีกว่าครับซึ่งฟอร์มล่าสุดนะครับห้านัดที่ผ่านมาของบอนบี้ครับชนะไปสองเสมอไปสองแพ้ไปหนึ่งครับก็ถือว่าไม่ค่อยต่างอะไรนะครับกับทางเจ้าบ้านเรนเดอร์มากเท่าไหร่ครับนัดล่าสุดครับบอนบี้ครับได้เปิดบ้านเสมอกับทางลิงบี้ไปที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับนัดที่สองครับบอนบี้ครับได้เปิดบ้านแพ้กับทางโคเปนเฮเกนครับที่หนึ่งประตูต่อสาม และก็ดูจากฟอร์มนะครับการเล่นหลายๆเกมที่ผ่านมาของบอนบี้นะครับในปีนี้ครับก็ถือว่ายังดูดีครับคุณผู้ชมครับชนะมาหลายนัดเหมือนกันครับตั้งแต่ต้นปีเพิ่งมาออกลูกสะดุดนะครับช่วงปลายเดือนกุมภานี่เองครับเดี๋ยวเราไปดูสถิติการเล่นในบ้านและเกมเยือนนะครับของทางเรนเดอร์และบอนบี้กันหน่อยดีกว่านะครับว่าห้านัดล่าสุดนะครับของทั้งสองทีมเนี่ยเป็นยังไงบ้างห้านัดล่าสุดนะครับเกมในบ้านของเรนเดอร์ที่ผ่านมาครับชนะไปสองครั้งครับเสมอสองครั้งแพ้ไปหนึ่งครั้งครับมาดูฟอร์มเกมเยือนทั้งหมดของบอนบี้นะครับที่ผ่านมาเนี่ยเพียงสี่นัดเท่านั้นครับชนะไปหนึ่งนัดครับเสมอไปสองนัดแล้วก็แพ้ไปหนึ่งนัดครับคู่นี้ครับโจทย์เปิดมาให้ฝั่งทีมเยือนอย่างบอนบี้ครับเป็นต่อปอครับแต่ผมมองว่านะครับเกมในบ้านของแลนเดอร์นะครับก็ยังพอไปไหวอยู่ครับคุณผู้ชมครับและเกมนี้ครับเป็นการพบกันระหว่างอันดับห้าและอันดับหกคู่นี้ครับผมชอบไปฝั่งทีมรองนะครับอย่างเจ้าบ้านเรนเดอร์ผมเลยขอจบสกอร์นะครับไปทางเจ้าบ้านอย่างเรนเดอร์นะครับเพราะผมว่านัดนี้บอนบี้ยิงไม่ลงแน่นอนครับมาถึงคู่ที่ห้าประจำวันนี้ครับเรามาอยู่ในรายการซีเรียอาอิตาลีครับคู่นี้เป็นการพบกันระหว่างลาซิโอครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนอูดิเนเซ่ Head to Head คู่นี้ครับพบกันมาทั้งหมดสิบห้าครั้งครับลาซิโอชนะไปแปดครั้งอูดิเนเซ่ชนะไปสามครั้งเสมอกันไปสี่ครั้งโดยนัดล่าสุดที่พบกันมานะครับเป็นฝั่งของอูดิเนเซ่นะครับเปิดบ้านเอาชนะลาซิโอไปถึงสองประตูต่อหนึ่งครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มล่าสุดนะครับของเจ้าบ้านลาซิโอกันหน่อยดีกว่านะครับนัดล่าสุดครับลาซิโอครับบุกไปชนะวิตอเรียพอลเซนถึงถิ่นครับในศึกยูโรปาลีกจบกันไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อสองครับและในนัดที่สองครับลาซิโอครับบุกไปอัดเอซีมิลานถึงถิ่นซานซิโร่ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อสองครับดูจากฟอร์มการเล่นห้านัดล่าสุดที่ผ่านมาของลาซิโอเนี่ยเหมือนเจอแต่ทีมใหญ่ๆมาทั้งนั้นเลยครับคุณผู้ชมครับซึ่งในห้านัดล่าสุดนี้นะครับลาซิโอครับเอาชนะไปสองครั้งเสมอสองครั้งแพ้ไปเพียงครั้งเดียวเท่านั้นครับในศึกโคปาอิตาลีครับที่บุกไปเยือนอินเตอร์มิลานและพ่ายแพ้มาด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์ครับมาดูฟอร์มการเล่นห้านัดล่าสุดนะครับของฝั่งทีมเยือนอย่างอูดิเนเซ่กันบ้างดีกว่าครับนัดล่าสุดครับอูดิเนเซ่ครับเปิดบ้านเอาชนะปาม่าไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับนัดที่สองครับอูดิเนเซ่ครับบุกไปเอาชนะเลเช่ในบ้านนะครับที่ศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับนัดที่สามครับอูดิเนเซ่ครับเปิดบ้านเอาชนะเอมโปลีนะครับไปด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์ครับและในนัดที่สี่ครับอูดิเนเซ่ครับบุกไปเสมอกับทางนาโปลีนะครับที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับในนัดที่ห้านะครับอูดิเนเซ่ครับเปิดบ้านเอาชนะเวเนเซียนะครับไปด้วยสกอร์สามประตูต่อสองครับคุณผู้ชมครับบอกเลยนะครับว่าฟอร์มห้านัดล่าสุดที่ผ่านมาของอูดิเนเซ่เนี่ยดูดีเลยครับสามารถเอาชนะไปได้สี่ครั้งนะครับแล้วก็เสมอไปหนึ่งครั้งนะครับกับการที่บุกไปพบนาโปลีในบ้านครับที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับมาดูฟอร์มห้านัดล่าสุดนะครับเกมในบ้านของลาซิโอกันหน่อยดีกว่าครับนัดล่าสุดครับลาซิโอครับเปิดบ้านนะครับเสมอกับทางนาโปลีไปที่สองประตูต่อสองครับนัดที่สองครับลาซิโอครับเปิดบ้านถล่มมอนซาไปด้วยสกอร์ห้าประตูต่อหนึ่งครับ นัดที่สามครับลาซิโอครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนฟิออเรนติน่าครับนัดนี้ครับแพ้กับทางฟิออเรนติน่าไปที่หนึ่งประตูต่อสองครับนัดที่สี่ครับลาซิโอครับเปิดบ้านเอาชนะเรียลโซเซดัดในศึกยูโรปาลีกด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งครับและในนัดที่ห้านะครับลาซิโอครับเปิดบ้านเสมอกับทางโคโมไปนะครับที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับและนี่นะครับคือฟอร์มการเล่นในบ้านล่าสุดห้านัดที่ผ่านมาของทางเจ้าบ้านอย่างลาซิโอครับที่เอาชนะไปได้ทั้งหมดสองครั้งเสมอสองครั้งแพ้ไปเพียงหนึ่งครั้งเท่านั้นครับให้กับทางฟิออเรนติน่าที่หนึ่งประตูต่อสองครับเรามาดูฟอร์มเกมเยือนล่าสุดของทางฝั่งอูดิเนเซ่กันบ้างดีกว่านะครับเกมล่าสุดครับอูดิเนเซ่ครับบุกไปเอาชนะเลเช่ได้ครับที่ศูนย์ประตูต่อหนึ่งนัดที่สองครับอูดิเนเซ่บุกไปเสมอกับทางนาโปลีนะครับที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับส่วนในนัดที่สามนะครับอูดิเนเซ่ครับบุกไปให้กับทางโคโมถล่มนะครับพ่ายแพ้ไปถึงสี่ประตูต่อหนึ่งครับนัดที่สี่ครับอูดิเนเซ่ครับบุกไปเสมอกับทางเฮลเลสเวโรนาที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับและในนัดที่ห้าครับอูดิเนเซ่ครับบุกไปเอาชนะฟิออเรนติน่าถึงถิ่นครับซึ่งในนัดนี้ครับอูดิเนเซ่ครับเอาชนะมาได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อสองครับฟอร์มเกมเยือนห้านัดล่าสุดที่ผ่านมานะครับของอูดิเนเซ่เนี่ยชนะไปสองครั้งครับเสมอสองครั้งแพ้ไปเพียงหนึ่งครั้งเท่านั้นเองครับเดี๋ยวเราไปดูแผนและผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงกันในวันนี้ดีกว่าครับว่าฝั่งไหนจะมีความพร้อมมากกว่ากันครับมาดูที่เจ้าบ้านอย่างลาซิโอนะครับวันนี้มาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับวันนี้ครับนำทีมโดย playmaker ตัวสำคัญครับอย่างมาติอาเซกันยีครับตามด้วยบูไลดีอาและอีซักเซนและวันนี้ก็ยังมีอดีตนักเตะของอาร์เซนอลนะครับอย่างเกวนโดซี่ครับที่จะมายืนในตำแหน่งกองกลางให้ลาซิโอในวันนี้ครับและลาซิโอวันนี้ครับผมยังมองไปเห็นนะครับที่มานั่งสำรองนะครับยังมีตัวเก๋าอย่างเปโดโรนิเกสที่คอยนั่งเป็นตัวสำรองไว้เปลี่ยนเกมก็เป็นไปได้ครับมาดูทั้งเกมฝั่งทีมเยือนกันบ้างดีกว่านะครับซึ่งวันนี้ครับทีมเยือนอย่างอูดิเนเซ่นะครับจะมาในระบบ สี่ สี่ สอง ครับผู้เล่นวันนี้ที่น่าจับตามองทางฝั่งของอูดิเนเซ่นะครับก็ยังคงหนีไม่พ้นนะครับกองหน้าตัวหลักอย่างโลเรนโซลูก้าครับที่จะมาลาดตะข่ายร่วมกับทางด้านของโตแหวงแล้วก็ยังมีผู้เล่นสำรองนะครับตัวเก่งอย่างอเล็กซิสซันเชสที่นั่งรอเปลี่ยนเกมอยู่ที่ข้างสนามครับโจทย์ที่เปิดมาให้กับเจ้าบ้านราซิโอในวันนี้นะครับดูเหมือนว่าเจ้าบ้านราซิโอเนี่ยต้องชนะอย่างน้อยหนึ่งลูกครับคุณผู้ชมครับโดยฟอร์มล่าสุดในตอนนี้ถือว่าอูดิเนเซ่จะดูดีกว่าในห้านัดล่าสุดเนี่ยแต่ผมมองว่าราซิโอนะครับในบ้านเนี่ยโคตรแข็งเลยครับคุณผู้ชมครับวันนี้ครับผมเลยขอจบสกอร์ไปที่เจ้าบ้านอย่างราซิโอครับเรามาอยู่ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเป็นการพบกันระหว่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการมาเยือนของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดโดยคู่นี้ครับผมจะหยิบยกขึ้นมาเพื่อทายผลลุ้นรับเสื้อฟุตบอลเกรดพรีเมียมกันนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดครับที่อยากร่วมทายผลกิจกรรมนี้นะครับผมนะสามารถคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับและพี่ๆท่านใดครับที่ทายถูกนะครับผมนะฝากพี่ๆแคปหน้าจอเพื่อเป็นหลักฐานไปแจ้งแอดมินของจั๊วจบสกอร์ใน ไลน์นะครับส่วนทางเข้าไลน์จั๊วจบสกอร์นะครับผมจะปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้นะครับเอาละครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับเดี๋ยวเราไปวิเคราะห์บอลคู่นี้พร้อมๆกันเลยดีกว่าครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ head to head ของคู่นี้ดีกว่านะครับคู่นี้ครับเคยพบกันมาทั้งหมด สิบ บห้า ครั้งครับเวสต์แฮมยูไนเต็ดชนะไป สี่ ครั้งครับนิวคาสเซิลชนะไป เจ็ด ครั้งครับเสมอกันไป สี่ ครั้งครับฟอร์มการเล่นล่าสุดนะครับของเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับเปิดบ้านนะครับต้อนรับการมาเยือนเลสเตอร์ซิตี้ครับสามารถเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้ไปได้ สอง ประตูต่อศูนย์ครับแล้วก็เวสต์แฮมยูไนเต็ดครับไปเยือนอาร์เซนอลครับก็แพ้ให้กับทางอาร์เซนอลไปที่ศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับนัดที่สามครับเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับเปิดบ้านรับการมาเยือนเบรนท์ฟอร์ดนะครับก็แพ้ให้กับเบรนท์ฟอร์ดคาบ้านไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับนัดที่สี่ครับเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับบุกไปเยือนเชลซีนะครับก็โดนเชลซีนะครับถล่มไปถึงสองประตูต่อหนึ่งครับส่วนในนัดที่ห้านะครับเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับบุกไปเยือนแอสตันวิลล่าครับคู่นี้ครับเสมอกันไปที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับเรียกได้เลยนะครับว่าฟอร์มห้านัดล่าสุดนะครับที่ผ่านมาของเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับชนะไปสองเสมอไปหนึ่งแพ้ไปสองครับก็ถือว่ายังดูได้นะครับไม่แย่มากครับคุณผู้ชมครับไปดูฟอร์มล่าสุดของทีมเยือนอย่างนิวคาสเซิลกันหน่อยดีกว่านะครับเกมล่าสุดครับนิวคาสเซิลครับเปิดบ้านรับการมาเยือนไบรตันครับแพ้กับทางไบรตันไปที่หนึ่งประตูต่อสองครับนัดที่สองครับนิวคาสเซิลครับบุกไปเยือนลิเวอร์พูลครับเจอลิเวอร์พูลครับจัดไปถึงสองประตูต่อศูนย์ครับในนัดที่สามครับนิวคาสเซิลครับเปิดบ้านรับการมาเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับก็สามารถเอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ไปด้วยสกอร์สี่ประตูต่อสามครับนัดที่สี่ครับนิวคาสเซิลครับบุกไปเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับโอ้โหเจอแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับถล่มไปถึงสี่ประตูต่อศูนย์ครับนัดที่ห้าครับนิวคาสเซิลครับบุกไปเยือนเบอร์มิงแฮมครับโอ้โหต้องบอกเลยว่านัดนี้ครับนิวคาสเซิลเนี่ยบุกไปถล่มเบอร์มิงแฮมถึงสองประตูต่อสามครับดูแล้วนะครับฟอร์มล่าสุดห้านัดที่ผ่านมาของนิวคาสเซิลนะครับชนะไปสองแพ้ไปสามนะครับถือว่าช่วงนี้ฟอร์มแย่มากๆเลยครับผมนะแต่ก็ดูจาก head to head ที่เคยพบกันมานะครับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ดมากกว่าถึงสามครั้งครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มการเล่นในบ้านของเวสต์แฮมยูไนเต็ดกันหน่อยดีกว่าครับนัดล่าสุดครับเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับเปิดบ้านต้อนรับเลสเตอร์ซิตี้ครับเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้ไว้ได้ถึงสองประตูต่อศูนย์ครับนัดที่สองครับเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับเปิดบ้านรับการมาเยือนเบรนท์ฟอร์ดครับแต่ก็แพ้เบรนท์ฟอร์ดไปที่ศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับนัดที่สามครับเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับเปิดบ้านรับการมาเยือนคริสตัลพาเลซครับก็แพ้ให้กับทางคริสตัลพาเลซไปที่ศูนย์ประตูต่อสองครับนัดที่สี่ครับเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับเปิดบ้านรับการมาเยือนฟูลแลมนะครับผมนะก็สามารถเอาชนะฟูลแลมไปได้ที่สามประตูต่อสองครับนัดที่ห้าครับเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับเปิดบ้านรับการมาเยือนลิเวอร์พูลนะครับต้องบอกเลยว่านัดนี้ครับโดนลิเวอร์พูลถล่มไปถึงห้าประตูต่อศูนย์ครับโอ้โหโดยรวมเนี่ยเวสต์แฮมนะครับชนะมาสองครั้งแพ้ไปทั้งหมดสามครั้งนะครับนี่คือนะครับฟอร์มการเล่นห้านัดล่าสุดในบ้านของเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับมาดูฟอร์มการเล่นเกมเยือนนะครับห้านัดล่าสุดของทางฝั่งนิวคาสเซิลยูไนเต็ดกันบ้างดีกว่าครับซึ่งนัดล่าสุดครับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดได้บุกไปเยือนลิเวอร์พูลครับแต่ก็แพ้กับทางลิเวอร์พูลมาถึงสองประตูต่อศูนย์ครับนัดที่สองครับนิวคาสเซิลครับบุกไปเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับแต่ก็ต้องพ่ายแพ้ให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปถึงสี่ประตูต่อศูนย์ครับนัดที่สามครับนิวคาสเซิลบุกไปเยือนเบอร์มิงแฮมซิตี้ครับนัดนี้นิวคาสเซิลครับสามารถเอาชนะเบอร์มิงแฮมซิตี้มาได้ถึงสองประตูต่อสามครับและในนัดที่สี่ครับนิวคาสเซิลครับบุกไปเยือนเซาท์แฮมป์ตันครับสามารถเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันมาได้ถึงหนึ่งประตูต่อสามครับและในนัดที่ ห้า นี้นะครับบอกได้เลยครับเป็นนัดที่ฮือฮามากนะครับสำหรับแฟนนิวคาสเซิลครับนิวคาสเซิลครับบุกไปชนะอาร์เซนอลถึงในบ้านนะครับสองประตูต่อศูนย์ครับคุณผู้ชมครับและนี่ก็คือฟอร์มการเล่นเกมเยือนห้านัดล่าสุดของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับโจทย์ในวันนี้นะครับเปิดปอปามาที่ฝั่งนิวคาสเซิลนะครับผมนะแต่วันนี้ครับผมว่านิวคาสเซิลอาจจะทำได้ยากหน่อยนิดนึงครับเพราะว่าสองนัดล่าสุดนะครับที่ผ่านมาของทางเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับก็บุกไปชนะอาร์เซนอลถึงศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับแล้วก็ยังเปิดบ้านนะครับชนะเลสเตอร์ซิตี้ไปที่สองประตูต่อศูนย์อีกครับและตอนนี้ครับแอนโทนีโกดอนนะครับตัวล่าประตูของทางนิวคาสเซิลเนี่ยก็ยังติดโทษใบแดงอยู่เลยครับวันนี้ครับผมเลยขอจบสกอร์ไปทางเจ้าบ้านอย่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดทำได้แน่นอนครับแล้วเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรสำหรับคู่นี้ครับระหว่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดหรือว่านิวคาสเซิลครับฝ่ายไหนจะเป็นฝ่ายชนะครับอย่าลืมนะครับคู่นี้เรามีกิจกรรมแจกเสื้อฟุตบอลเกรดพรีเมียมกันด้วยนะครับอย่าลืมทายผลกันเข้ามานะครับพี่ๆคนไหนอยากร่วมทายผลนะครับเพียงคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้ครับถ้าพี่ๆทายถูกนะครับสามารถทักไปหาแอดมินของจั๊วจบสกอร์นะครับเพื่อรับรางวัลได้เลยครับส่วนทางเข้าไปรับรางวัลเนี่ยเดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ให้ใต้คอมเมนต์ของคลิปนี้นะครับ เราอยู่ในศึกลาลีกาสเปนครับเป็นการพบกันระหว่างเอสปันยอนครับเปิดบ้านรับการมาเยือนชิโรนาครับ head to head คู่นี้พบกันมาทั้งหมด สิบสี่ ครั้งครับเป็นฝั่งของชิโรนาครับชนะไป เก้า ครั้งเอสปันยอนชนะไป สาม ครั้งเสมอกัน สอง ครั้งครับส่วนฟอร์มล่าสุดของเจ้าบ้านเอสปันยอนนี่ถือว่าดูดีเลยนะครับชนะไป สาม ครั้งเสมอไป หนึ่ง แพ้ไป หนึ่ง ครั้งครับในนัดล่าสุดครับเอสปันยอนครับได้ไปเยือนอาราเบสครับก็สามารถเอาชนะมาได้ที่ศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับนัดที่สองครับเอสปันยอนครับเปิดบ้านรับการมาเยือนแอตเลติกบิลเบาครับเสมอกันไปที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับนัดที่สามครับเอสปันยอนครับบุกไปพ่ายแพ้ให้กับเรอัลโซเซดัดครับที่สองประตูต่อหนึ่งครับและในนัดที่สี่เอสปันยอนครับเปิดบ้านรับการมาเยือนเรอัลมาดริดครับก็สามารถเอาชนะไปได้ที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับและในศึกโคปานะครับเอสปันยอนครับบุกไปเยือนซาบาเดลนะครับก็สามารถเอาชนะซาบาเดลมาได้ที่ศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับโอ้โหถือว่าฟอร์มช่วงนี้ครับก็ดูไม่ได้แย่มากนะครับเอสปันยอนนะครับผมนะไปดูฟอร์มล่าสุดของทีมเยือนอย่างชิโรนากันบ้างดีกว่าครับซึ่งนัดล่าสุดครับชิโรนาครับเปิดบ้านเจอกับเซลตาบิโก้ครับก็เสมอกันไปที่สองประตูต่อสองครับในนัดที่สองครับชิโรนาครับบุกไปเยือนเรอัลมาดริดก็พ่ายแพ้ให้กับเรอัลมาดริดมาที่สองประตูต่อศูนย์นะครับนัดที่สามครับชิโรนาครับเปิดบ้านรับการมาเยือนเกตาเฟ่นะครับก็พ่ายแพ้ให้กับเกตาเฟ่ไปที่หนึ่งประตูต่อสองครับและในนัดที่สี่ครับชิโรนาครับบุกไปเยือนแอตเลติกบิลเบาครับก็พ่ายแพ้ให้กับแอตเลติกบิลเบาไปที่สามประตูต่อศูนย์ครับและในนัดที่ห้านะครับชิโรนาเปิดบ้านรับการมาเยือนของลาสพาวมัสนะครับก็สามารถชนะลาสพาวมัสไปได้ที่สองประตูต่อหนึ่งครับบอกได้เลยว่าฟอร์มล่าสุดห้านัดที่ผ่านมาชิโรนาเนี่ยทำไว้ได้แย่ม มากๆครับคุณผู้ชมครับมาดูห้านัดล่าสุดเกมในบ้านของเอสปันยอนกันมั่งดีกว่าครับนัดแรกครับเอสปันยอนครับเปิดบ้านรับการมาเยือนแอตเลติกบิลเบาครับเสมอกันไปที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับนัดที่สองครับเอสปันยอนครับเปิดบ้านรับการมาเยือนเรอัลมาดริดครับก็สามารถชนะเรอัลมาดริดไปได้ที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับนัดที่สามครับเอสปันยอนเปิดบ้านรับการมาเยือนบาโยโดริสนะครับผมนะก็สามารถเอาชนะไปได้ที่สองประตูต่อหนึ่งครับและในนัดที่สี่ครับเอสปันยอนครับเปิดบ้านเสมอกับเลกาเนสไปที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับนัดที่ห้าครับเอสปันยอนครับเปิดบ้านรับการมาเยือนบาเลนเซียครับคู่นี้ครับก็เสมอกันไปที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งเช่นกันครับผมบอกได้เลยว่าเกมในบ้านห้านัดล่าสุดของเอสปันยอนนะครับถือว่าทำได้ดีมากๆครับชนะไปสองนะครับเสมอไปสามครั้งนะครับนะถือว่ายังดูดีอยู่ครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูห้านัดล่าสุดเกมเยือนของชิโรนากันบ้างดีกว่าครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างครับนัดแรกครับชิโรนาครับบุกไปเยือนเรอัลมาดริดครับแพ้ให้กับเรอัลมาดริดมาที่สองประตูต่อศูนย์ครับนัดที่สองครับบุกไปเยือนแอตเลติกบิลเบาครับก็แพ้ให้กับแอตเลติกบิลเบามาที่สามประตูต่อศูนย์ครับนัดที่สามครับชิโรนาครับบุกไปเยือนเยกาโน่นะครับก็แพ้ให้กับเยกาโน่มาที่สองประตูต่อหนึ่งครับนัดที่สี่ครับชิโรนาครับบุกไปเยือนเอซีมิลานครับก็แพ้ให้กับเอซีมิลานมาที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับส่วนนัดที่ห้านะครับชิโรนาครับบุกไปเยือนอาราเบสครับสามารถเอาชนะอาราเบสมาได้ที่ศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับก็ดูได้เลยนะครับว่าห้าเกมเยือนล่าสุดของชิโรนาครับชนะไปเพียงหนึ่งครั้งนะครับแพ้ไปถึงสี่ครั้งครับคุณผู้ชมครับผมเลยมองว่าช่วงนี้เกมเยือนของชิโรนาครับถือว่าทำได้แย่มากๆครับมีโอกาสสูงนะครับที่จะไปแพ้เอสปันยอนในวันนี้ครับคุณผู้ชมครับวันนี้ครับโจทย์เปิดมาให้เอสปันยอนนะครับต้องชนะอย่างน้อยสองลูกครับคุณผู้ชมครับผมเลยขอจบสกอร์ไปทางเอสปันยอนนะครับเจ้าบ้านวันนี้กินเต็มแน่นอนครับและมาที่คู่สุดท้ายของวันนี้ครับเรามาอยู่ในฟุตบอลถ้วยของทางบราซิลครับซึ่งคู่นี้ครับจะเป็นการพบกันระหว่างพาวไมรัสครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนเซาเปาโลครับเฮดทูเฮดที่พบกันล่าสุด สิบห้า นัดที่ผ่านมานะครับเป็นฝั่งของพาวไมรัสครับชนะไป ห้า ครั้งเซาเปาโลชนะไป สี่ ครั้งครับเสมอกันไปที่ หก ครั้งซึ่งในเกมล่าสุดในลีกพาวลิสตานะครับพาวมัสครับได้บุกไปเยือนเซาเปาโลครับนัดนี้ก็เสมอไปที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์ม ห้า นัดล่าสุดนะครับของทางเจ้าบ้านพาวไมรัสกันหน่อยดีกว่าครับซึ่งใน ห้า นัดล่าสุดนะครับของเจ้าบ้านพาวไมรัสนะครับเอาชนะมาทั้งหมด สี่ ครั้ง มีเสมอเพียงเกมเดียวเท่านั้นครับที่พาวไมรัสครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนเซาเปาโลครับและในนัดนี้ครับก็เสมอกันไปที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับส่วนฟอร์ม ห้า นัดล่าสุดนะครับของทางเซาเปาโลครับชนะไป สอง ครั้งเสมอ สอง ครั้งครับแพ้ไป หนึ่ง ครั้ง ซึ่งใน สอง นัดล่าสุดที่เพิ่งเอาชนะมานะครับเป็นเซาเปาโลครับบุกไปเยือนเซาเฟอร์นันโดครับสามารถเอาชนะมาได้ที่หนึ่งประตูต่อสามครับและนัดล่าสุดครับวันที่ สี่ ที่ผ่านมานี่เองครับเซาเปาโลครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนโนโวริซอนติโนครับและในนัดนี้ครับเซาเปาโลครับสามารถเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มการเล่นในบ้านล่าสุดนะครับของเจ้าบ้านพาวไมรัสหน่อยครับว่าเกมในบ้านเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างครับใน ห้า นัดที่ผ่านมา ฟอร์มการเล่นในบ้าน ห้า นัดที่ผ่านมาของพาลเมรัสนะครับเปิดบ้านเอาชนะโบตาโฟโกเอสพีนะครับไปแค่หนึ่งเกมเท่านั้นเองครับด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งครับซึ่งในนัดที่สอง สาม สี่นะครับทางพาลเมรัสนะครับเสมอมาหมดเลยครับแล้วก็มีเกมในบ้านนะครับที่แพ้กับทางโนโบริซอนติโนนะครับไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อสองครับดูจากฟอร์มการเล่นห้านัดล่าสุดในบ้านของพาลเมรัสนะครับบอกได้เลยว่าช่วงนี้นะครับลุ่มๆดอนๆครับแต่เดี๋ยวเราไปดูฟอร์มล่าสุดในเกมเยือนนะครับของทางเซาเปาโลดีกว่าครับว่าห้านัดล่าสุดเนี่ยเขาชนะใครมาบ้างฟอร์มเกมเยือนห้านัดล่าสุดของทางเซาเปาโลนะครับผมนะต้องบอกเลยว่าชนะไปเพียงหนึ่งนัดเท่านั้นครับเสมอไปสองนัดครับแล้วก็แพ้ไปสองนัดครับซึ่งในนัดล่าสุดนะครับที่ชนะมาครับเซาเปาโลครับบุกไปเยือนเซาโบดันโดนะครับนัดนี้ครับเอาชนะเซาโบดันโดในบ้านไปได้ที่หนึ่งประตูต่อสามครับและนัดสองที่ชนะมาล่าสุดนะครับโอ้โหเมื่อต้นปีนู่นเลยครับซึ่งในเกมนี้ครับเซาเปาโลบุกไปเอาชนะโบตูกุเอซ่าที่หนึ่งประตูต่อสองครับดูจากฟอร์มห้านัดล่าสุดแล้วนะครับที่ผ่านมาของทางเซาเปาโลนะครับเกมเยือนเนี่ยถือว่าดูได้ครับและในนัดล่าสุดที่ผ่านมานะครับเซาเปาโลก็เพิ่งบุกไปเสมอนะครับกับทางพาลเมรัสที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับแล้วโจทย์คู่นี้ครับเปิดมาให้ทางเจ้าบ้านอย่างพาลเมรัสนะครับเป็นต่ออยู่ถึงครึ่งควบลูกครับคู่นี้ครับผมเลยมองไปทางทีมเยือนอย่างเซาเปาโลนะครับที่เป็นรองผมว่าเซาเปาโลนะครับเกมเยือนเนี่ยไม่ได้ดูน่าเกลียดนะครับและในนัดนี้นะครับออสการ์ผู้เล่นคนเก่าของเชลซีครับก็ลงด้วยครับหลังจากที่ลีกทางประเทศจีนนะครับผมนะได้ยกเลิกสัญญาและกลับมาอยู่ทางเซาเปาโลที่บราซิลคู่นี้ครับผมขอตามนักเตะที่ผมชอบอย่างออสการ์นะครับผมเลยขอจบสกอร์ไปที่ทางทีมเยือนอย่างเซาเปาโลลองไปไม่มีเสียครับเอาละครับและนี่ก็คือทิศทางทั้งหมดแปดคู่นะครับที่ผมให้หน้าช่องกันในวันนี้นะครับต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าทั้งแปดคู่ที่หน้าช่องนะครับผมให้เพียงความเห็นและทิศทางเท่านั้นนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่อยากได้แนวทางและการวิเคราะห์แบบส่วนตัวในกลุ่ม วี ไอ พี ของจั๊วจบสกอร์เนี่ยผมปักทางเข้าที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ด้านล่างนี้แล้วนะครับและสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่เพิ่มเพื่อนมาแล้วก็ทักเข้ามาสอบถามนะครับทางแอดมินของจั๊วจบสกอร์นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องกิจกรรมหรือกลุ่ม วี ไอ พี ได้เลยครับเอาละครับก่อนจากกันไปเหมือนเดิมครับผมฝากด้วยครับฝากกดไลค์นะครับกดติดตามและกดกระดิ่งช่องจั๊วจบสกอร์นะครับเพื่อที่พี่ๆครับจะไม่พลาดกิจกรรมดีๆจากทางเราและการวิเคราะห์บอลไปด้วยกันแบบนี้ในทุกๆวันครับเอาละครับสำหรับวันนี้ครับผมจั๊วจบสกอร์ต้องขอกราบลาพี่ๆทุกท่านไปก่อนนะครับขอบคุณมากๆครับที่รับชมรับฟังผมจนจบคลิปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ